เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันที่ 10 นะครับ ธันวาคมเวลา 12:40 น.นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมรอเข้าที่เส้น grid นะ พอดีเปิดกราฟมาเจอลักษณะ pattern แบบนี้พอดีนะครับ เดี๋ยวรอเข้าที่เส้น grid นะฮะ ซึ่งเส้น grid นี้เนี่ย ผมจะบอกเวลาจบไปที่ 12:40 น.นะครับ ซึ่ง เดี๋ยว ผมกลัวเขาลงมาไม่ถึงนะครับ จริงๆนะ ผมอยากจะเข้าเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากได้ราคาที่มันปลอดภัยกว่านี้นะครับ ก็คือเส้น grid ตรงนี้นะครับ เอาสีนะครับ เส้น grid เป็นสีแดงนะครับ ผมจะใช้สีแดงนะครับ ผมคิดว่าเส้น grid นี้น่าจะผลักดันราคาเขาขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่า ในอีกนัยยะหนึ่งนะครับ ผมจะคิดว่าแนวตรงนี้นะครับ แนวตรงนี้นะครับ น่าจะ ถ้าเขามาถึงได้มันจะปลอดภัยมากที่สุดนะครับนี่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขามาไม่ถึงเห็นไหม คือเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด แท่งเทียนก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้ตัวช่วยในการที่จะชี้ลูกศรหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มองเห็นง่ายขึ้นนะครับ เพื่อนๆเห็นแนวนี้ไหมครับ เห็นแนวนี้ไหม แนวนี้ไหมฮะ ซึ่งมันเป็นแนวที่สามารถที่จะผลักดันราคาได้นะครับ ปลายไส้ของ3หลัเหมือนเสาสัญญาณนะครับ เป็น คล้ายๆกับเป็นเสาสัญญาณส่งกราฟนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมเรียกอย่างนั้นนะ เสาสัญญาณนะครับ ดูว่าเขาจะปิดเหนือสามโซนนี้ได้หรือเปล่านะครับ อีก10วินะ นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมต้องได้ราคาแถวๆเส้นปิดนะครับ แถวๆเส้นปิดถึงจะโอเคนะครับ โอเค จบแท่งแล้วนะครับแท่งนี้ส่งสัญญาณไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เขาลงมาแรงแบบนี้แนวนี้อาจจะยังไม่ปลอดภัยนะครับ ผมจะยังไม่เข้าเนาะ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการ mark โซนเอาไว้แล้วนะครับ ว่าผมจะเข้าแนวไหนครับ ผมจะใช้แนวอ้างอิงก็คือแนวแถวๆนี้นะครับ นี่แนวแถวๆนี้นะครับ ในการผลักดันราคากราฟกลับลงไปนะครับ เพราะว่าสังเกตจากก่อนหน้านี้ตรงนี้นะครับ มีผมซูมดีกว่านะครับ ซูมให้เห็นภาพชัดๆดีกว่านะครับ เอาใหม่นะครับ จะเห็นชัดนะครับว่าเนี่ยแท่งเขียวตรงนี้แท่งเขียวแท่งนี้ เขา ดันกราฟกลับลงไปค่อนข้างที่จะ ไกลพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น แนวตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะผลักดันเขากลับลงไปได้อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาถึงผมก็จะกดเข้านะครับ แต่ นัยยะสำคัญเนี่ยรอแถวเส้นปิดจะดูโอเคที่สุดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ผมได้ตั้งกระดิ่งเอาไว้ละถ้าเกิดว่าเขา ขึ้นมาถึงนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาถึงผมก็จะทำงาน รอแล้วก็บวกเวลาไปนะครับ เพราะว่าผมดูแท่งเทียนที่ 5 นาทีนะครับ ก็จะบวกเวลาจบไป ประมาณ 12.45 นะครับ แต่ถ้ามาไม่ถึงก็รอต่อไปนะครับ เป็นแนวที่ผมมั่นใจมากว่าเขาจะถูกผลักดันกลับลงไปนะครับ แต่มีแนวซ้อนอยู่ข้างบนอีกนะ แนวซ้อนนี่ครับอยู่ข้างบนนี้เขาจะต้องวิ่งมาหานะครับ เพราะฉะนั้น ต้องดูว่าเขาจะไต่ระดับจากแนวนี้ไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไต่ระดับไปก็แปลว่าเขาจะยังไม่ผ่านนะครับ เขาจะมาปิดใต้แนวนี้ ใต้เส้นเหลืองนี้นะครับ ใต้เส้นเหลืองนี้ที่ผมคาดการณ์ไว้นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะ คิดถูกหรือเปล่านะฮะ ก็ตรงนี้ส่งขึ้นไม่ได้เนาะปกติแล้วเขาจะผลักดันราคาได้ดีนะครับแนว ที่มีไส้เสมอกันอย่างนี้นะฮะ โอเคแท่งนี้ส่งกราฟขึ้นแรงนะครับเดี๋ยวผมดู ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแนวที่จะ ซ้อนต่อแล้วนะครับอ่ะผมอาจจะเข้าแถวๆนี้นะ แต่ผมต้องมั่นใจก่อนครับว่าเขาจะผลักดันราคากลับขึ้นไปได้จริงๆนะครับ ขอดู time frame ใหญ่ขึ้นไปหน่อยนะครับ คิดว่าได้อยู่นะ จริงๆผมอาจจะต้องมารอแถวๆนี้นะครับที่ time frame ใหญ่ๆนะครับ time frame ใหญ่นะ time frame ใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับเขามีโอกาสที่จะวิ่งลงมาหาแนวนี้นะครับ แนวนี้นะครับใน TF15 นะครับเขามีโอกาสที่จะวิ่งมาหาโซนนี้เลยนะครับ ซึ่ง มันจะหมดเวลาที่ 12.45 เดี๋ยวดูว่าเขาจะ ลงไปถึงหรือเปล่านะฮะ ดู1นาทีก่อนนะครับ1นาทีแนวแถวๆนี้ไม่ค่อยดูมีความแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ ดูแนวซ้อนกันเยอะเกินไปนะครับ แบบนี้เล่นยากนะครับแนวซ้อนๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า1นาทีมันดูแบบดูมากราฟไม่ออกก็แวะไปดูที่5นาทีได้นะครับเพราะว่า แนวจะกว้างขึ้นนะครับแนวจะกว้างขึ้นแล้วก็เราจะเห็นจุด แข็งแรงของกราฟได้ดีอย่างโซนตรงนี้นะครับอย่างโซนตรงนี้นี่ฮะซึ่งเป็นโดจิของกราฟเห็นไหม นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมถ้าเกิดว่าผมเปิด1นาทีเนี่ย จะดูนะว่าเป็นไง แนวแบบ ไม่ชัดเจนนะครับไม่รู้ว่าเราจะเอาแนวไหนเป็นแนวรับดีนะครับซึ่ง แบบนี้มันมองยากมากนะครับมองยากมากอ่ะเห็นไหมเห็นโดจิแถวๆนี้ไหมเดี๋ยวผมจะนี่นะครับเห็นไหมถ้าผมเปิดไป5นาทีนะครับจะเห็นได้ชัดว่าแนวมันจะคมขึ้นนะครับ เห็นไหมพอดีเลยนะครับแปลว่า โดจินี้เนี่ยสามารถที่จะผลักดันกราฟกลับขึ้นไปได้นะครับ สามารถผลักดันกราฟกลับขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะใช้ โดจิตรงนี้เป็นแนวรับนะครับแนวรับซึ่งน่าจะมีนัยยะสำคัญอยู่แต่ว่าผมขอที่เส้นกริดกันแล้วกันเนาะ น่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคเขาขึ้นไปแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่มานะ ก็ต้องรอต่อไปนะครับต้องรอต่อไปนะซึ่งการรอคอยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ขอดู5นาทีหน่อยนะครับ5วินะกราฟ5วินะครับ กราฟ5วินะครับ ก็ โอเค ดูจากกราฟ5วินาทีนะครับมีเส้นกริดมีนัยสำคัญอยู่นะ เส้นกริดมีนัยสำคัญอยู่นะครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ เป็นการอ่านแรงซื้อแรงขายที่ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความทรงจำในการดูพอสมควรนะครับเราต้อง มีภาพในหัวเยอะพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าจะ อ่านแรงซื้อแรงขายให้พอที่จะชนะตลาดได้นะครับ ดู1นาทีหน่อยนะครับตรงนี้มีแนวอยู่นะนี่เห็นไหมแนวแถวนี้นะครับ แถวนี้นะครับเห็นไหม ก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะไต่ระดับหรือเปล่านะครับต้องดูแท่งนี้ก่อน ต้องดูแท่งทดสอบก่อนนะครับว่าเขาขึ้นไปถึงแล้วก็มี action ยังไงกับแนวแถวๆนี้นะผมตั้งกระดิ่งไว้ก่อนนะครับ กดขึ้นได้ไหม ผมกดขึ้นได้ไหม จู่ๆก็มาแบบนี้นะครับ ถึงไหม จริงๆถ้าเขามาถึงแนวเนี้ยผมจะกดอยู่นะแนวแถวๆนี้นะครับผมจะเข้าอยู่นะครับแต่ว่า ตรงนี้มันยังไม่เห็นจุดที่ส่งกราฟนะครับถ้ามันถึงแนวเนี้ยเขาจะโดนแนวนี้ดันกราฟกลับขึ้นไปนะครับ หรือไม่ก็ปลายไส้แถวๆนี้จะโดนดันกลับขึ้นไปแน่นอนนะครับ ดันกลับขึ้นไปแล้วนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกว่ากดขึ้นได้ไหมเมื่อกี้นะครับเห็นไหมเขาโดนดันกลับขึ้นไปแรงด้วยนะครับ มีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ5นาทีนะ กราฟค่อนข้างที่จะเริ่มแรงแล้วนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับระวังต้องระวังเลยนะครับ ต้องระวังนะครับ เห็นแนวนี้ไหมครับ นี่เขามาติดโซนนี้นะติดโซนแถวๆนี้นะครับอุ้ยไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วนะผมทำโปรเจกต์อยู่นะครับ นี่เห็นไหมไส้นี้นะครับเขาโดนดันลงมานะครับด้วยแนวนี้ แนวนี้แนวนี้แล้วก็แนวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเขาขึ้นไปได้เขาก็ต้องสู้กับแนวนี้อีกอยู่ดีนะครับ เพราะงั้นมันไม่ได้ง่ายๆครับเพราะว่ามีแนวต้านเยอะอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์อีกนะครับ แผนการเตรียมพอร์ตแต่ว่าส่วนตัวของผมนะทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าการที่จะไปทำให้เพื่อนทำตามเนี่ยก็เดี๋ยวต้องใส่รายละเอียดที่มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวขอดู5นาทีหน่อยครับว่าแนวชัดหรือเปล่านะครับ ไม่ชัดเท่าไหร่นะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เขากำลังเป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ก็อาจจะ ต้องเลี่ยงไปก่อนนะครับต้องเลี่ยงไปก่อนนะดูทรงแล้วยังไม่มีความแข็งแรงที่จะ รับกราฟอยู่นะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาไหลมาแบบนี้น่าจะ อยากขึ้นไปหาแนวข้างบนนะครับเพื่อที่ไปทดสอบแนวนะครับ ดู ดูพฤติกรรมราคาค่อนข้างที่จะอ่านยากพอสมควรนะครับตอนเช้านี้นะครับ กราฟช่วงเช้าๆจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะติดนะเหมือนจะติดแนวนี้นะครับ ติดไหมขึ้นไปได้ไหม ผมว่าไม่ได้นะผมว่าน่าจะไม่ผ่านแนวนี้นะครับ ลงมาแล้วอ่ะเขาลงมาแล้วอ่ะ มีการยิงไส้ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าผมจะเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาจุดที่สามารถส่งกราฟได้จริงๆนะครับอาจจะ ต้องวัดก่อนเดี๋ยวต้องวัดก่อนครับ วัดดูแนวก่อนนะ ว่าแนวไหนนะครับ จริงๆแนวนี้น่าจะดันลงได้นะครับ มีแนวปลายไส้แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูจบแท่งนี้ก่อนนะครับว่าเขาจะ มี action อย่างไรถ้าแท่งนี้ไม่ผ่านจริงๆนะผมจะกดลงเลยนะครับ 1 0 เปิดแท่งใหม่อ่ะเข้าเลยครับ ผมเข้าแล้วนะครับซึ่งคิดว่าแท่งนี้น่าจะ ดันกราฟกลับลงมาได้นะครับน่าจะยังไม่ทะลุขึ้นไปนะแท่งนี้นะครับ <coughs> ก็อย่างแย่ๆก็คิดว่าน่าจะจบเสมอนะครับ สังเกตว่าแท่งนี้เริ่มอ่อนแรงแล้วนะครับแต่ปัญหาคือ เดี๋ยวผมจะให้ดูปัญหาใกล้ๆนะครับนี่คือแท่งเนี้ย เขาไม่สามารถที่จะทำโลต่ำกว่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่จะจบตรงนี้หรือไม่ก็ จบเสมอนะจบเสมอนะแต่ถ้าเขาหลุดโลนี้มาได้นะครับเขาจะดันกราฟลงมาเลยนะครับเขาจะมาหยุดแถวๆนี้ แถวๆนี้หรือไม่ก็แถวๆเส้นกริดนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเขาเริ่มดันขึ้นแล้วเนี่ยอ้าวนั่นไงเห็นไหมผมบอกแล้ว <coughs> อย่างแย่ก็น่าจะจบเสมอนะ3 2 1 0อ่ะโอเคครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียวพอสมควรนะครับแต่ว่าที่ผมเข้าเพราะว่าแท่งนี้มันอ่อนแรงละ อีกอย่างหนึ่งคือเห็นตรงเนี้ยเห็นแนวตรงเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะ เป็นแนวที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรแล้วก็ โซนตรงนี้มันมีนัยยะสำคัญว่าเขาจะไม่ผ่านไปนะครับแต่ว่าเหมือนมีการขึ้นไปรับแรงก่อนนะครับผมถึงพยายามที่จะมองหาว่าจุดไหนกันแน่ที่มันจะส่งกราฟลงได้นะครับแล้วผม มั่นใจแนวแถวๆนี้ว่าเขาจะยังไม่ผ่านครับ ออเดอร์นี้ก็ วิเคราะห์ด้วยการอ่านแรงซื้อแรงขายที่มัน เห็นจากจุดต่างๆนะครับที่มีความ balance มีความสัมพันธ์มีความ smooth กันหน่อยครับ ก็ต้องอาศัยการอ่านแรงพอสมควรนะครับเดี๋ยวมีการแจ้งเตือนจากคู่ไหนเอ่ย อ๋อ UJ มาแล้วนะครับ UJ มาแล้วเดี๋ยว All in one นะครับ ผมจะ all in one นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าคู่นี้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาขึ้นมาแรงแล้วก็เดี๋ยวดูเขาเปิดตรงไหนนะครับ เปิดตรงนู้นเลยนะ เปิดราคานะครับ คือผมจะต้องได้ราคาในโซนเส้นปิดนะครับผมจะบวกเวลาไป 5 นาทีนะครับ เพราะว่า ผมใช้แนว 5 นาทีส่งกราฟ ผมจะต้องบวกเวลาไป 5 นาทีนะครับ ได้แค่ไม้เดียวหรือเปล่าเช้านี้นะครับกราฟไม่ค่อยวิ่งนะครับ อาจจะมาเจอกันอีกทีช่วงเย็นก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอให้กราฟวิ่งแล้วก็เปอร์เซ็นต์เดินเดินหน่อยนะครับ โอเค ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ มีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็เขาลงมาละ จริงๆเขาลงมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย